หลายคนมีถามกันว่าคณิตศาสตร์ประกันภัยคืออะไร และทำไมมันชื่อคณิตศาสตร์ประกันภัย จริงจะบอกนะครับว่าชื่อของมันว่าคณิตศาสตร์ประกันภัยที่มันยาวเหยียดเลยเนี่ยถามว่าต้องใช้คณิตศาสตร์หรือต้องใช้คณิตศาสตร์ตลอดเวลาไหมก็ไม่ถึงขั้นต้องใช้คณิตศาสตร์ ชื่อมันโดนปนกันมาว่าคือคณิตศาสตร์ประกันภัย เพราะว่ามันก็เหมือนกับคนที่อยู่ในธุรกิจประกันสมัยก่อน คือจะต้องใช้คนคนนี้เนี่ยมาคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวของคณิตศาสตร์เองเนี่ยจริงๆคณิตศาสตร์ระดับที่เอาไว้สำหรับเป็นอาชีพอื่นๆใช้ สถาปัตย์วิศวะหรือหมอก็ใช้คณิตศาสตร์ได้ แต่ไม่ต้องไปพิสูจน์สูตรหรืออะไรก็ตาม ส่วนของตัวของประกันภัยเองเนี่ยสมัยก่อนอยู่ในธุรกิจประกันเองก็จริง แต่เดี๋ยวนี้ทำนอกธุรกิจประกัน เพราะฉะนั้นชื่อคำว่าคณิตศาสตร์ประกันภัยมันก็เลยทำให้คนที่คิดว่าคณิตศาสตร์มันก็ยาก ส่วนประกันนี่ก็ไม่แน่ใจว่าอยากจะไปทำไหมพอจับมารวมกันก็เลยไม่ค่อยมีคนเข้ามาเรียน เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ประกันภัยไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้คณิตศาสตร์เหมือนกับการพิสูจน์สูตรคณิตศาสตร์เสมอไป และก็ไม่ต้องใช้ความรู้ในธุรกิจประกันเสมอไป อะไรที่เกี่ยวข้องกับสถิติและคณิตศาสตร์การเงินพวกนั้นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ประกันภัยหมดครับ